เรียนจัดไฟไปเรียนถ่ายไปเรียนตัดต่อมานะครับทำได้หมดเลยนะครับผมแต่เจอปัญหาอีกปัญหาหนึ่งนะครับผมนั่นก็คือการที่เรายังไม่สามารถคิดหัวข้อที่มันดึงดูดคนได้นั่นเองนะครับหรือพอคิดได้มันก็จะออกมาเป็นรูปแบบกว้างๆยังดูไม่น่าสนใจหรือว่ายังดูไม่ตรงกลุ่มเป้าหมายเท่าไหร่หัวข้อมันยังไม่โดนใจสักทีนะครับผมหลายหลายคนเป็นแบบนี้นะฮะเดี๋ยวจะเอาเทคนิคเล็กๆเนี่ยมาแบ่งปันพี่น้องทุกคนเลยแล้วกันรับรองเลยฮะทุกคนจะร้องว้าวเลยนะ <laughs> รับรองพี่ๆน้องๆทุกคนรู้แล้วจะรู้สึกว้าวนี่ <laughs> ขี้โมชิบหายเลยถ้าแม่งไม่ว้าวกูโดนกระทืบแน่เลย <laughs> นี่ถ้าไม่ว้าวกูโดนด่าแน่นอน เราจะใช้เทคนิคและเวทมนต์ในการเปลี่ยนคำแต่ความหมายของหัวข้อคอนเทนต์ยังคงเหมือนเดิม และพี่ๆน้องทุกคนสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้เลยนะครับซึ่งเทคนิคเนี้ยครูได้แชร์และแบ่งปันเอาไว้ในคลาสของครูแล้วนะครับแต่วันนี้ครูจะหยิบออกมาเทคนิคหนึ่งนะครับซึ่งครูมั่นใจเลยว่ามันจะต้องเป็นประโยชน์กับพี่ๆน้องทุกคนมากเลยเอามาแบ่งปันกันนะครับพูดแล้วมันก็ไม่เห็นภาพนะครับผมไปดูตัวอย่างกันดีกว่านะครับ
วิธีนี้ครูขอเรียกมันว่าการ synonym ประโยคแล้วกันนะครับ มันก็คือการที่เราเอาไอเดียใหญ่ๆขึ้นมาไอเดียหนึ่ง แล้วเราจะใช้ความหมายเดียวกับไอเดียนั้นแหละทำออกมานะครับ เขียนออกมาใหม่ให้มันดูน่าสนใจขึ้นบนพื้นฐานของความหมายเดิม ผลลัพธ์เดิมหรือปัญหาเดิมของเจ้าหัวข้อนั้นนั่นแหละนะครับผมยิ่งพูดก็ยิ่งไม่เห็นภาพนะฮะ เขียนเลยดีกว่านะครับผม คือการเขียนประโยคใหม่ที่มีความหมายเดียวกัน แต่มันน่าฟังขึ้นได้นั่นเอง ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าสมมติตอนนี้ผมกำลังทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่อง ความสวยความงามอยู่แล้วกันนะครับ เป็นคุณหมอรักษาผิวสมมุตินะครับ ธุรกิจความงามนะครับ จะพูดเกี่ยวกับเรื่องของใบหน้า เพราะฉะนั้นหัวข้อใหญ่คืออะไรธุรกิจความงาม เพราะฉะนั้นไอเดียมันก็คือ รักษาสิวเพื่อให้หน้าใส อันนี้คือ main idea นะครับ main idea ของคอนเทนต์เพียงคอนเทนต์เดียว เราจะทำให้ประโยคนี้นะครับ มันออกมาเป็นหัวข้อคอนเทนต์ที่น่าดูกว่านี้ได้ยังไงเนี่ยนี่คือ point เลยนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเวลา มีคนมาถามหรือมีคนมาคุยกับครูนะไอเดียหัวข้อใหญ่ๆ ไอเดียแบบเนี้ยคิดได้หมดแหละ เพราะมันกว้าง มันดูกว้างไปแล้วมันแบบดูจับต้องไม่ได้ ถ้าเราทำคอนเทนต์แบบเนี้ยตรงๆแบบนี้เลยอ่ะมันดูไม่มีลูกเล่นไม่มีแบบเสน่ห์ไม่มีอะไรเลย มันจะเชย ดูไม่น่ากด มันดูเฉยๆเกินไป มันดูไม่มีรสชาตินะครับผมเราจะเพิ่มรสชาติให้ประโยค main idea อย่างเงี้ยได้ยังไง อันนี้คือเทคนิคนะครับที่ครูใช้นะฮะและเอามาแบ่งปันกันนะครับเราจะมีตัวช่วยให้ 3 ตัวช่วย ผลลัพธ์หรือปัญหา ผลลัพธ์หรือปัญหาทั่วไปของกลุ่มเป้าหมายนะครับ ปัญหาของกลุ่มเป้าหมายที่เป็นผู้เริ่มต้นนะครับหรือเป็นพวก beginner เป็นปัญหาของพวก the beginner นั่นเอง ความฝันสูงสุดของกลุ่มเป้าหมายนะครับ ความฝันสูงสุดของกลุ่มเป้าหมายมันจะเป็นเบาะแสนะครับที่จะช่วยให้เราหา คอนเทนต์ได้ง่ายขึ้น ตัวช่วยหรือเบาะแสที่ 2 นั่นก็คือตัวเลขนะครับผมอันนี้เคยสอนไปหลายทีแล้วตัวเลขนะเดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดูตัวเลขหรือว่าจำนวนตัวเลขหรือว่าจำนวนก็ได้นะครับ อย่างสุดท้ายอย่างที่3เขียนตรงนี้จะได้ง่าย สิ่งที่กลุ่มเป้าหมายของเรากลัวหรือว่าไม่อยากพบเจอนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้ว 3 ข้อนี้นะครับ คือตัวช่วยที่จะสามารถขยายคอนเทนต์หลักๆของเราเนี่ยมันจะช่วยขยายความหรือมันจะช่วยขยี้ให้มันเป็นประโยคที่น่าดูมากยิ่งขึ้นได้ยังไง มายกตัวอย่างให้ฟังกันเลยอันที่1เราดูที่ข้อแรกเลย ปัญหาทั่วไปนะครับปัญหาทั่วไปของกลุ่มเป้าหมายที่เป็นสิวบวกกับตัวเลขและไปบวกกับสิ่งที่เขาไม่อยากพบเจอ มันจะรวมร่างกันประกอบออกมาเป็นยังไงได้บ้าง รวมกันแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้ ที่เป็นตัวอย่างแรกนะครับ ที่มันเป็นความหมายเดียวกัน มันเป็นความหมายเดียวกันเลย รักษาสิวให้หน้าใสกับ หน้าหายสิวใน 20 วิธีง่ายๆ โดยไม่ต้องไปหาหมอนะครับผมความหมายเดียวกันแต่อันนี้น่าดูกว่านะครับ ความหมายเดียวกันแต่อันนี้ทำไมน่าดูกว่า เพราะเราใช้องค์ประกอบนะครับที่มันน่าสนใจทั้ง 3 แบบนั้นมารวมกันนะฮะมาให้มันออกมาเป็นแบบนี้ กลับมาดูที่องค์ประกอบนะครับผมผลลัพธ์หรือปัญหาทั่วไปของกลุ่มเป้าหมาย นี่ไง หน้าหายสิวมันคือปัญหาทั่วไปถูกต้องไหมครับ ส่วนคำว่า 20 วิธีง่ายๆ คืออะไรคือตัวเลขหรือจำนวนนั่นเองนะครับ 20 วิธีง่ายๆ คือตัวเลขหรือจำนวนนะฮะโดยไม่ต้องไปหาหมอนะครับ นี่ก็คือสิ่งสุดท้ายที่เขากลัวนะฮะโดยไม่ต้องไปหาหมอนะครับผมองค์ประกอบมีครบเลย องค์ประกอบมีครบเลยองค์ประกอบที่ 1 องค์ประกอบที่ 2 องค์ประกอบที่3ปึ๊บจากไอเดียแรกที่มันฟังดูเฉยๆ เราใส่ไอ้เจ้า 3 ตัวเบาะแสเนี่ยเข้าไปนะช่วยให้มันดูคมขึ้น ดูมีอะไรมากยิ่งขึ้นนะฮะ นี่เลยนะครับ 3 เบาะแสนี้เลยนะฮะซึ่งไอ้เจ้าข้อ1เนี่ยมันมี 1.1 1.2 1.3 นั่นก็แปลว่าเราสามารถทำมันออกมาได้เป็น 3 คอนเทนต์ย่อยๆเลย เราเอาสูตรเนี้ยไปทาบทีนึงมาเลย 3 คอนเทนต์แน่ๆเลยยิ่งอย่างต่ำเลย 3 คอนเทนต์จริงๆมันทำมากกว่านั้นก็ได้นะฮะแต่ว่าเอาแค่นี้ก่อนนะครับเป็น 3 คอนเทนต์ไปก่อน แต่บางคนก็ถามว่าแล้วมันจำเป็นต้องมีครบเลยไหมมันจำเป็นต้องมีครบ 1 2 3 นี้เลยไหม มันก็ไม่จำเป็นก็ได้บางทีมันมีแค่ 2 ใน 3 นี้ มันก็ฟังดูน่ากดดูแล้วนะฮะคือมันบางทีมันมีแค่ 2 ใน 3 เนี่ยคือมันก็ทำให้คนอยากกดดูคลิปของเราแล้วก็ได้มาดูตัวอย่างต่อไป สิววัยรุ่นหายได้แน่ๆถ้าเข้าใจ 5 ข้อนี้ สิววัยรุ่นหายได้แน่ๆอันนี้ผมใช้อะไร อันนี้ผมใช้อะไร ผมใช้ข้อ 2 นี้เลยนะครับ ผมใช้ข้อ 2 นี้เลยนะครับ ปัญหาของกลุ่มเป้าหมายสำหรับผู้เริ่มต้น ก็ตีต่างว่าวัยรุ่นนะฮะเพิ่งจะเริ่มเป็นสิวไงเป็น beginner ของคนเป็นสิว ซึ่งมันก็จะเป็นอีกกลุ่มเป้าหมายหนึ่งนั่นแหละ อุตส่าห์คิดไอเดียหลักๆได้แล้ว เราก็พยายามทำให้มันครอบคลุมในทุกๆ กลุ่มเป้าหมายทุก ๆ อายุ คิดทีเดียวทำออกมาให้มันได้หลาย ๆ อันไง มันก็ดีกว่า แต่ถ้าเกิดว่าช่วงอายุไหนที่มันไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายที่เราจะขายจริงๆเราไม่ต้องทำก็ได้ฟึบ สิววัยรุ่นหายได้แน่ๆสื่อสารกับวัยรุ่น มนุษย์สิว The Beginner ถ้าเข้าใจ 5 ข้อนี้ ถ้าเข้าใจ 5 ข้อนี้ 5 ข้อนี้ปั๊บโอเค อะไรหายไป คือสิ่งที่เขากลัวมันหายไป แต่อันนี้จะสื่อให้เห็นว่ามันก็น่าฟังแล้วนะครับผม เพราะมันก็สื่อสารกับเขาแบบตรงๆไปเลย ต่อมาอีกข้อหนึ่งนะครับ เป็นตัวอย่างที่ 3 7 วิธีลบรอยแผลเป็นบนใบหน้า โดยไม่ต้องไปยิงเลเซอร์ อันนี้ไม่ใช่ปัญหาของThe Beginner และอันนี้อาจจะเป็นปัญหาของคนที่แบบเป็นแผลมายาวนาน เป็นสิวมายาวนานจนหน้าแบบเป็นรอยลึกนะครับ เป็นแบบว่าเป็นแผลเป็นรอยลึก เป็นปัญหาสูงสุด หรือผลลัพธ์สูงสุดที่เขาอยากแก้ละเขาไม่ได้อยากแก้สิวแล้ว อันนี้เขาอยากจะแก้รอยที่มันฝังลึกแล้ว คือมันเป็นปัญหาที่แบบโคตรหนักสำหรับเขาแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็สามารถแปลงมันให้มาเป็นคอนเทนต์ของคนที่มีปัญหาแบบ advance แบบนี้ขึ้นมาได้ แต่คราวนี้เราจะไม่ได้เรียงแบบนั้นแล้วนะครับ ผมจะเรียงแบบเอาอันที่ 2 ขึ้นมาก่อน นั่นก็คือ7วิธีนะ เอาตัวเลขหรือจำนวนขึ้นมาก่อน ถามว่ามันจำเป็นต้องเรียงหรือไม่เรียงดีกว่ากัน อันนี้ผมใช้ sense เอา เรียบเรียงด้วยภาษาแบบไหนมันจะดูสวยกว่า 7 วิธีลบรอยแผลเป็นบนใบหน้าโอเค เราเอาปัญหาหรือผลลัพธ์มาไว้ตรงกลาง และสิ่งที่เขาไม่อยากได้เลยนะครับผมเอามาไว้หลังสุดเหมือนเดิมครับ โดยไม่ต้องไปยิงเลเซอร์ เพราะยิงเลเซอร์เนี่ยมันอาจจะเสียเงินเยอะ อาจจะต้องวุ่นวายต้องเก็บตังค์เยอะนะ เสียค่าใช้จ่ายสูง คือโดยรวมแล้วมันก็จะครบสิ่งที่เขาแบบทั้งอยากได้ทั้งไม่อยากเจอแล้วก็วิธีแก้ไขจำนวนของวิธีแก้ไข มันค่อนข้างจะครบสูตรนะครับที่จะทำให้คนน่ะรู้สึกมีความอยากในการที่จะกดดูคอนเทนต์นี้ขึ้นมา 3 เบาะแสนี้ก็คือเอามารวมกันนะฮะแล้วก็ใช้ออกมาได้หน้าตามันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ เขียนออกมาแบบนี้มันน่าดูกว่าแค่ไอ้คำว่าสาสิวให้หน้าใส มันดูไม่ลงลึกไม่มันดูไม่ได้สื่อสารกับใครคนใดคนหนึ่ง มันดูพูดขึ้นมาลอยๆ ขยี้จากหัวข้อธรรมดาธรรมดาเนี่ย ให้มันน่าดูได้มากขึ้นนะด้วยชื่อด้วยการตั้งชื่อด้วยการตั้งพาดหัวแต่ความหมายอ่ะมันก็ยังเป็นความหมายเดิมตัวอย่างเดียวไม่พอนะครับ เดี๋ยวจัดให้อีกตัวอย่างหนึ่งจัดไปอีกชุดหนึ่งนะฮะอีกหนึ่งธุรกิจเลยนะครับผมอันนี้คนถามเยอะนะฮะธุรกิจขายเสื้อผ้านะครับ อันนี้เขาถามเยอะเลยนะฮะว่าเฮ้ยครู เวลาจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องเสื้อผ้าเนี่ย มันต้องทำยังไงให้คนแบบได้รู้จักร้านเราเยอะขึ้น รู้จักเสื้อรู้จักสินค้าเรารู้จักเราได้มากขึ้นนะครับผม อันนี้บอกตรงๆว่าธุรกิจเสื้อผ้าเนี่ยบางทีเราอาจจะต้องลงทุนเรื่องไอเดียนิดนึงนะครับผมคือเราจะมาแค่แบบใส่เสื้อแล้วก็ให้เขาดูแล้วทาไปอันนั้นมันใครก็ทำได้นึกออกใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นมันอาจจะต้องใช้ไอเดียในการความคิดสร้างสรรค์เพิ่มขึ้นอีกนิดหนึ่งนะครับผมมาดูกันสมมุติเราเป็นธุรกิจเกี่ยวกับเรื่อง เสื้อผ้าแล้วกันธุรกิจขายเสื้อผ้าเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาคิดก่อนว่า คนที่เขามาซื้อเสื้อผ้าแล้วเขาอยากได้อะไร คนที่เขามาซื้อเสื้อผ้าเขาต้องการอะไรในชีวิตแค่ให้ตัวเองแบบมีเครื่องนุ่งห่มมันก็ไม่ใช่แล้วสมัยนี้นะฮะความเขามี why อะไรเขาซื้อไปทำไมเขาต้องการอะไร แต่งตัวอย่างไรให้ดูดีให้มีคนมองนะคะแล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับผู้ที่ซื้อเสื้อผ้านั่นเองดูดีมีคนมองแล้วก็มั่นใจเข้าสมการเดิมเลยนะครับผมเราก็จะใช้ไอ้เจ้า3หัวข้อตัวช่วยนี้เหมือนเดิมเลยนะครับจะแปลงคอนเทนต์ที่มันดูแบบเฉยๆเฉยๆแบบเนี้ยหัวข้อที่มันอยู่ในวงกลมสีเหลืองเนี่ยออกมายังไงให้มันดูมีเสน่ห์ดูน่ามองดูน่าสนใจดูน่ากดเข้าไปดูคลิปของคุณมากยิ่งขึ้นมายกตัวอย่างกัน อันนี้ผมเคยเห็นคนทำคลิปนี้จริงๆนะฮะเป็นน้องคนหนึ่งนะฮะเกี่ยวกับช่องของการแต่งตัวนะฮะหัวข้อคลิปนี้มันมีจริงๆนะนี่เห็นแล้วก็ขอยืมหยิบมาหน่อยปัญหาทั่วไปเลยก็คือhow to แต่งชุดดำนะครับผมคนใส่ชุดดำกันเยอะนะครับวิธีการแต่งชุดดำนะครับด้วยตัวเลขต่อไปก็ด้วยตัวเลข7แบบนะครับผมและสุดท้ายแล้วสิ่งที่เขาไม่อยากให้เป็นหรือไม่อยากให้เกิดขึ้นก็คือเราอยากแต่งชุดดำทั้งตัวแต่ว่าทำยังไงให้มันดูไม่เหมือนที่เราจะไปงานศพนั่นเองนะครับผมก็คือแนะนำวิธีการแต่งตัวให้ดูดีเสริมความมั่นใจนั่นเองแบบนี้ก็ทำได้นะครับในธุรกิจการขายเสื้อผ้านะครับนี่คือคอนเทนต์หนึ่งที่คุณสามารถจะหยิบไปทำได้เลยซึ่งอันนี้มันเป็นปัญหาหรือว่าผลลัพธ์ basic โดยทั่วๆไปอาจจะยังไม่ใช่ของ The Beginner เท่าไหร่เรามาดูอีกหัวข้อหนึ่งที่มันจะเกี่ยวกับ Beginner แล้วกัน แต่งตัวให้น่ามองขึ้นทันทีใน 10 วิธีนี้สำหรับมือใหม่เป็นปัญหาของ The Beginner นะครับเป็นปัญหาของผู้เริ่มต้นแต่งตัวให้น่ามองขึ้นทันทีนะครับแต่งตัวให้น่ามองขึ้นทันทีใน 10 วิธีนี้สำหรับมือใหม่ อันนี้ไม่มีข้อ3นะฮะอันนี้ไม่ได้มีสิ่งที่เขาไม่ต้องการไม่ได้อยากได้หรือสิ่งที่เขากลัวนะครับอันนี้บอก2อันก็คือผลลัพธ์นะครับก็คือผลลัพธ์หรือปัญหาที่เขาเจออยู่ผลลัพธ์ที่เขาอยากได้หรือปัญหาที่เขาเจออยู่บวกกับจำนวนหรือตัวเลขแล้วก็จบแค่นั้นเลยนะครับห้อยทิ้งท้ายไว้ในวงเล็บซะหน่อยว่าคือสำหรับมือใหม่จริงแล้วไอ้ประโยคแรกเนี่ยมันก็สื่อสารถึงมือใหม่อยู่แล้วเราจะสื่อสารกับคนที่อาจจะไม่ได้มีความมั่นใจในการแต่งตัวเท่าไหร่นะครับเพิ่มความมั่นใจแล้วก็เพิ่มความที่ทำให้คนเนี่ยเขารู้สึกอยากดูดีมากยิ่งขึ้น นะครับถ้าใครเป็นธุรกิจร้านเสื้อผ้าคอนเทนต์แบบนี้คุณทำไปเลยนะครับทำได้เสื้อผ้าในร้านคุณมันมีเยอะแยะอยู่แล้วนึกออกใช่ไหมครับลองเอามา match กัน mix and match คือคุณก็ต้องเป็นคนที่รู้เรื่องหรือเชี่ยวชาญในการแต่งกายในระดับหนึ่งอยู่แล้วแหละนะครับลองเอามา mix and match กันแล้วก็เอามาสร้างคอนเทนต์แบบนี้นะครับผมยกตัวอย่างข้อนึงเป็นข้อสุดท้ายนะครับ ลายมืออ่านยากนิดหนึ่งนะฮะ5ไอเดียแต่งเกาหลีงบไม่เกิน 1,000 บาท อันนี้เป็นสำหรับเป้าหมายสูงๆนะครับหรือสำหรับผู้ที่เป็นมืออาชีพแต่งตัวแบบ advance ขึ้นมาหน่อยนะครับผมคนที่ไม่ใช่ beginner นั่นแหละนะฮะ5ไอเดียแต่งตัวเป็นเกาหลีคราวนี้คือแต่งตัวปกติทำได้อยู่แล้วแต่นี่คือให้แต่งตัวแบบมีสไตล์ใหม่ๆเข้ามาในชีวิตบ้างแต่งเกาหลีงบไม่เกิน 1,000 บาทเพราะฉะนั้น5ไอเดียคือตัวเลขนะครับผมผลลัพธ์ที่เขาอยากได้คือแต่งเกาหลีแต่งเกาหลีคือผลลัพธ์ที่เขาอยากได้นะครับผลลัพธ์หรือความฝันหรือ advance ของเขาเลยเขาอยากได้นะแต่งเป็นแบบแต่งตัวให้เหมือนแบบคล้ายๆดาราเกาหลีนะครับผมและสุดท้ายเลยนะฮะคืองบไม่เกิน 1,000 บาทนะคือถ้าเขาไม่อยากจะโดนงบแพงๆอันนี้คือเราก็ขีดให้เขาเลยว่าด้วยงบเท่านี้นะครับไม่ได้เป็นอะไรที่แพงหรือน่ากลัวจนเกินไปนั่นเองนี่ก็คือทั้งหมดนะครับผมที่ยกตัวอย่างมาให้ดูจากการที่เราใช้สูตรนะครับผมทั้ง3หัวข้อย่อยนี้แหละถ้าเราเอาไอ้หัวข้อ main หลักเนี่ยวางไว้ก่อนนะแล้วเราก็ทาบไอ้3ข้อนี้ลงไปอ่ะมันจะทำให้เราคิดง่ายขึ้นคิดลงไปนิดนึงครับว่าผลลัพธ์ของลูกค้าทุกวันนี้เขาอยากได้อะไรหรือปัญหาที่เขาเจออยู่มันคืออะไรนะฮะแล้วเราก็แบ่งแยกออกไปเลยว่าลูกค้ามันอาจจะมีเป็น3กลุ่มใหญ่ๆ3 step เลยคือลูกค้าทั่วไปลูกค้า beginner แล้วก็ลูกค้าที่มันแบบ advanced แล้วหรือว่าคนที่เขาเจอปัญหาหนักหน่วงหรือคนที่เขาอยากได้ผลลัพธ์อะไรที่มันแบบสูงสุดเลยนะครับผมอย่างน้อยที่สุดอะถ้า plan ไว้3ข้อนี้แล้วคุณได้แน่ๆเลย3ข้อเอาไปทำได้เลยแล้วก็อย่าลืมใส่ตัวเลขแล้วก็สิ่งที่เขาไม่อยากเจอสิ่งที่เขากลัวเราก็ใส่ลงไปด้วยนะครับเพื่อที่จะให้หัวข้อมันดูมีเสน่ห์มากขึ้นความหมายก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงยังคงเหมือนเดิมและนี่ก็คืออีกเทคนิคสำคัญเลยนะครับผมที่ครูเอาไว้ใช้ตลอดเลยในการคิดคอนเทนต์ในการเขียนหัวข้อขึ้นมามันจะช่วยให้คุณคิดได้ง่ายขึ้นและคุณก็จะไม่มีวันตันเลยนะครับสมองตันเราจะไม่สมองตันกันอีกต่อไปนะครับผมซึ่งถ้าใครอยากลงลึกในเรื่องเหล่านี้นะครับในการคิดคอนเทนต์การเขียนพาดหัวหรือการวางโครงเรื่องยังไงให้คนดูคลิปคนดูคอนเทนต์เราไม่เบื่อนะครับผมก็ไปเจอกันในคลาสครูได้นะครับมีเทคนิคดีๆอีกเพียบเลยนะครับใครสนใจเรียนก็ติดต่อแล้วก็ inbox มาในเพจครูได้เลยนะครับและเดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่ความรู้ดีๆมีมาให้อีกฝากกดไลค์กดแชร์ก็กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยแล้วกันนะครับคลิปนี้ครูขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ